วันนี้คนมันไปไหนกันหมดวะ
ช่วยด้วยค่ะขโมยค่ะช่วยด้วยคนขับรถแท็กซี่คนนี้สิคะขโมยมือถือของฉันไปอ่ะ ไปนะ นี่มัน
วันนี้คนมันไปไหนกันหมดวะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะขโมยขโมยช่วยด้วยค่ะขโมยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะขโมย ช่วยด้วยค่ะขโมย
อะไรของคุณเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คนขับรถแท็กซี่คนนี้สิคะขโมยมือถือของฉันไปอ่ะ
นี่คุณบ้าหรือเปล่าฮะคุณมาหาว่าผมขโมยมือถือคุณได้ไงอันนี้มันมือถือของผมนะครับ
ไม่ใช่ นี่มันมือถือของฉันนะคะ ถ้าคุณรปภไม่เชื่อ ก็ลองเปิดดูรูปหน้าจอมือถือสิคะมันเป็นรูปฉัน
มั่วแล้วคุณมือถือผมมันไม่ได้ตั้งภาพหน้าจอดู เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
มันชัดขนาดนี้ ผมว่าคุณคืนมือถือเธอไปเลยครับ ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ
นี่ถ้ามันเป็นมือถือเธอจริงๆอ่ะไหนช่วยปลดล็อกหน้าจอให้ด้วยดิ เป็นไง ปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่ใช่มือถือเธอไงล่ะ
ใครบอกว่าฉันจะไม่รู้ นี่ไงฉันปลดล็อกรหัสได้ละ
เฮ้ยได้ไงวะ
คุณครับ ให้ผมแจ้งตำรวจไหม
ไม่เป็นไรค่ะฉันได้มือถือคืนแล้ว
ผมว่าคุณรีบไปดีกว่าครับถ้าไม่อยากถูกจับส่งตำรวจ
เฮ้ย แต่ว่า
ผมว่าไปกับผมดีกว่าครับ อยู่ทางนี้น่าจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ นี่คิดว่าฉันจะยอมเหรอ
คุณรปภคะส่งแค่นี้ก็ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขโมยมือถือคนอื่นมาแล้วยังมานั่งร้านกาแฟสบายใจเฉิบอีก นี่คุณ เอามือถือฉันคืนมาเลยนะ
นี่คุณตามฉันมาเหรอ
ฉันบอกให้เอามือถือฉันคืนมา
ไม่ ฉันไม่ให้ ฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นี่ฉันว่าฉันจะไม่เอาเรื่องคุณแล้วนะ อย่าให้ฉันต้องแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจเหรอฮะแจ้งตำรวจมาจับตัวเองหรือไงคุณก็รู้ว่ามือถือนี่มันไม่ใช่ของคุณเอามาเดี๋ยวนี้นะเอามา
ไม่นี่ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าไม่ให้ไง ใช่ มันไม่ใช่ของฉันก็จริงแล้วมันก็ไม่ใช่ของคุณด้วย
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
คุณเองก็รู้ดีที่สุดนะว่าใครกันแน่ที่มันเป็นขโมยอ่ะ
แพท เกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันได้ยินเสียงแกเลยรีบออกมา
เฮ้ยนี่แกรู้จักไอ้ตาบอดนี่ด้วยเหรอ
ใช่ ฉันเป็นน้องสาวของผู้หญิงคนนี้ คนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ยังไงล่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่น้ำว้า รอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บนะเดี๋ยวฉันมา
แพทแล้วแกจะไปไหนอ่ะ
ฉันก็จะไปเอาโทรศัพท์คืนให้พี่ไง
ไม่น่าล่ะแกถึงได้ปลดล็อกโทรศัพท์ได้อะ
ทีนี้แกรู้หรือยังล่ะว่าใครกันแน่ที่มันเป็นขโมยอะฮะ
โอ้ยฉันไม่รู้ไม่สนเว้ยฉันสนแค่ว่ามือถือเนี่ยมันต้องเป็นของฉันเอามาเดี๋ยวนี้
ไปนะ
แพทเกิดอะไรขึ้นระวังตัวด้วยนะแพท
เอามาเลยเว้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยแกจับฉันทำไมวะไปด้วย
นี่แกยังตามมาหาเรื่องเขาอีกเหรอปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ไอ้ไปบอกให้ไปไงวะ
นี่คุณรปภคะจับมันส่งตำรวจเลยค่ะนี่ฉันอุตส่าห์ใจดีไม่แจ้งความแล้วนะในเมื่อมันไม่สำนึกผิดและยังมาทำผิดอีกฉันจะเอาความให้ถึงที่สุด
เฮ้ยไป
ไปโรงพักกับผม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปเฮ้ยไป ไป ผมไม่ไป
ไปแล้วใช่ไหมอะแพท
ไปแล้วค่ะ ถ้างั้นเราเข้าไปในร้านดีกว่าค่ะพี่น้ำว้า
คนบางคนนะเนาะมันก็คิดไม่ได้หรอกใครทำอะไรไว้อะก็ต้องได้รับผลแบบนั้นแหละ
ไอ้คนเรานี่ก็แปลกนะคะ นี่อุตส่าห์ใจดีไม่เอาความและก็ยังไม่สำนึกผิดอีกถ้างั้นเข้าไปในร้านดีกว่าค่ะ
จ้ะ